สวัสดีครับ อยู่กับผม อาร์ พี พี กับ พู แซด เอ็กซ์ ที เอช หรือ พู แซด เอ็กซ์ ยี่สิบแปด เนี่ยแหละ เขาชื่อ พู แซด เอ็กซ์ ที เอช <coughs> กับรายการ Diamond Teen Vision ซึ่งเราก็เล่นกับเกม อะไรนะ Roblox ในแมปของ Attack on Titan นะครับ โอ้พระเจ้า <coughs> มา
เอาอันไอที่มีตัวเอสนะ
ฮะ
เอาตัว
เขาก็เอา S
ฮะ
นี่ก็ skin ผมแล้วครับ เอาเสื้อฟรีเสียตังค์แค่อันเดียว ทำไมซูมเราเป็นอย่างนี้วะเอาได้ละ
ไม่ปล่อยเชือกไม่ได้เหรอ
ผู้กดคลิกอะไร ไอเกมอยู่นี่เราก็เล่นกันสามคน
เอาคลิกขวาแล้ว
คลิกขวา คลิกซ้าย มันให้คลิกซ้าย คลิกซ้ายได้เปล่า ถ้าคลิกซ้ายไม่ได้ภูลองไอเนี่ย ถ้าคลิกซ้ายไม่ได้ลองกด Q กับ E อ่ะ
อ๋อคลิกได้แล้วได้แล้วแต่ทำไมไม่เดินช้าจังวะ
ต้องกดค้างไว้เดี๋ยวมันก็เด้งเอง <coughs> ใช้แก๊สก็กด spacebar แล้วแต่ใช้แก๊สต้องไอ้นี่ก่อนนะ ต้องปล่อยเชือกก่อน
กระเด็นกระดอน หายไปไหนอ่ะ
มาแล้วอาจารย์เขาข้ามอีกกำแพงยักษ์มาแล้ว เดี๋ยวมันไม่มี music ให้เล่นเหรอ มาแล้วครับ ตามมา เลือกทีมอะไรดี เลือกปีก เลือกปีก
เอาดอกไม้ได้ไหม
เขาเอาปีกนะ
เอาใช่ไหม
<coughs> มาไปฆ่าไททันกัน
กลัวกลัวมันจะฆ่าเราฆ่าพ่อ
นั่นนะหกสิบเมตร ไปไปกันพวก
แล้วหกสิบเมตรอะฟันยังไงอะ
กด F กดตัว F อ่ะ แต่ต้องมี แต่ว่าต้องมีไททันก่อนมันถึงจะเริ่มฟัน แต่ฟันไม่ค่อยโอเค มา
เห็นไหมล่ะ
ไปว่ายน้ำเดินไปหาไททันแล้วก็ฆ่า
ไอ้รอด้วยใครก็ได้ไม่ช่วย
เขาขึ้นกำแพงแล้วนะ ส่วนใครที่อยากเล่นเดี๋ยวส่งเว็บเกมไปให้นะครับ แล้วก็ไปโหลด โหลดเพื่อจะได้เข้าเว็บเกมได้ง่าย <coughs> ใช้อีเมล Facebook ก็ได้
ไอ้ผมผมขึ้นมาได้แล้ว
หรือใช้ไอ ดี เกมมัน
ผมขึ้นมาได้แล้ว
ผมก็ขึ้น ระวังอ่ะหกสิบเมตรมีควันด้วยนะ เอื้อ
ฟันตูดมันเหรอ
ไม่ มันจะปล่อยควันทั้งตัวเลย เอาผมตายอ่ะ
แต่ผมไม่ตายทำไม
ถ้าเวลาตายเพลงจะเริ่มใหม่นะครับผม
ยังเพิ่งตาย ขี่สเก็ตบอร์ดไปเออไม่ใช่ เฮ้ย
คนตายเปล่า
ฮะ
<coughs> คนตายเปล่า
ยัง เจ็บอุ้ย
ทำไมปล่อยเชือกไม่ได้อะ
ควันควันเชี่ยเลยวะ
อ๋อ ถ้าเกิดปล่อยเชือกไม่ได้ให้กดเลขหนึ่งอะ ให้กดเลขหนึ่งให้ตัวช่องมันใหญ่ ทำไมไม่มีไททันวะ ไททันไปไหนอะ ไปควันนี้
ผมก็ใส่เกาะอะไรหมดแล้วนะ
ฆ่าแม่งเลยอาจูน
เอ้ยเชือกมันไม่ปล่อยวะ
กดเลขหนึ่งให้ลูกให้ตรงเลขหนึ่งใหญ่
อุ้ยไม่เอาอย่ามาปัดใจผมผมไม่ได้เป็นบ้าอะไร เดี๋ยวผมดูข้างล่าง
เราไปในเมืองกันเร็ว
เดี๋ยวเออเออ
โอ้เยี่ยม
คุณลงไปทำไมวะ เนี่ยผมมองว่า คุณก็ปล่อยเชือกไปสูงๆเลย
เดี๋ยวขยายหน้าจอ โอ้คุณตดหอมมาก
ฮะ
คุณตดได้แรงมาก อุ้ย เล่นแบบเต็มจอเนี่ยแหละ ทำไมขึ้นไม่ได้วะ
โอ้ยทางออกอยู่นู่นแต่สูงมากกว่าว่า
ฉันคือนักล่า เยเกอร์เป็นภาษาฝรั่งเศสมั้งแปลว่านักล่านะครับ
ใครก็ได้ช่วยผมทีผมอยู่ข้างล่าง
เอ้ยผมขึ้นได้แล้ว
ฮะ
เดี๋ยวผมเคลียร์ไททันเอง อุ้ย มันปัดละ
เห็นมัน ยืนตรงเลยว่า ตดไม่ก็แรงสูงว่ะเอ้ยไฟแม่ก็แรงสูงว่ะ
ไปฆ่าหกสิบเมตรแล้วเดี๋ยวมันมันไอ้นี่มันยังไม่ตาย
ผมก็ยังไม่ตาย
มีคนเคยฆ่าหกสิบเมตรได้ด้วยนะครับ ซึ่งหกสิบเมตรมันจะหายไปเลยวาร์ปแล้วก็โผล่มาใหม่ในราวต่อไป อุ้ย โอ้สุดยอดมากเพื่อน ว่าแต่ไททันแมนไหนหมด คุณอยู่ไหนอะ
ลงไปเล่นน้ำ น้ำนี่แม่งโคตรสบายเลย
ซึ่งไททันสามารถพังบ้านได้อย่างที่คุณเห็นกันนะครับผม
ว่าทำไมบ้านแม่งโคตรยาว
น้ำไหนอะ อ๋อเจอละ
ความ น้ำนี้แน่นอน
อันนี้ในฉากประมาณตอนที่ <coughs> ตอนที่หนึ่งปะ ที่คนเขานั่งเรือกันสองลำเพื่อจะลงไปอีกเมืองหนึ่งนะครับ <coughs> เนี่ยหมู่บ้านอยู่แถวเนี่ยหมู่บ้านที่มันให้ไปซ้อมอะไรเนี่ย เอ้าผมตาย
ผมออกจากอวกาศ
ผมนนคิว
เหมือนกัน เย้
ในเกมก็ดีนะครับ มีปุ่มให้กดเปิดเพลงด้วย เปิดเพลง ไอเกียน ส่วนที่คนเจอกันก็ จี ยู เสื้อประมาณนี้ก็ไอเกียนเนี่ยแหละ เกิดยัง
ยัง
ยังไม่เกิดอีกเหรอ
อืม
ผมเห็นคุณเกิดแล้วอะ
ถ้าผมไม่ชอบช็อต ถ้าผมอยาก
ไททันก็จะเป็นเลโก้ คล้ายๆกระดูกอย่างที่เราเห็นกัน
เกิดมาแล้ว
เฮ้ยติด เฮ้ยติดบั๊ก
อ้าว ผมยังไม่ได้เลือกทีมเลยนะ
ไปจุดเกิดกันเร็วปะ
ผมไปจุดเกิดแล้ว
ผมไปด้วย แป๊บนึงผมติดบั๊ก เอ้า หกสิบเมตรเกิดในนี่เลย เอ้า หกสิบเมตรชีวิตเต็มเลย ป้า ไปนู่นกันพวก ไปไหนอะ <coughs> เดี๋ยวเราจะไปดูสถานที่ที่แอนนี่สู้กับเอเลนนะครับผม
อ๋อต้องกดนานๆใช่ไหมคลิกซ้ายอ่ะ
มันจะปล่อยเชือกไปไกล กดเชือกค้างไว้เดี๋ยวมันก็ปล่อยเอง
ไอ้บ้า
เฮ้ยเจอไททันแล้วไททันมาแล้ว
เหือตายโดนเตะ โดนลุม
ทำไมซูมออกไม่ได้วะ
อ้าวไอ้เชี่ยมันเกิดตรงไหนวะเนี่ย
เฮ้ยไททันมาแล้วนะ
รู้แต่มันยังไม่ให้เลือกผมว่าผมเป็นทีมอะไรเลย ผมให้เกิดที่ที่ข้าบอกไอ้ ผู้ชายสัตว์ประหลาดน่ากลัวน่ากลัว
ไททัน ลืมกด
มันไม่เห็นฟันได้สักทีอะ
อ้าวผมตาย กด F ไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวไททันก็ตาย
ฮะ
กด F ไปเรื่อยๆเดี๋ยวไททันก็ตายเนี่ยไททันมันมาแล้ว เออไม่เป็นไรผมมีอมตะอยู่ เอ้า ลืมอุ้ยอุ้ยล่าทำไมผมไม่ใช่นักโอ้ผมเป็นนักล่านี่นะ มันก็นักล่านี่นะ
ผมเป็นนักสร้างไม่ได้เป็นนักฆ่า
พระเจ้าเฮ้ยชีวิตลดนิดนึงแล้ว
เฮ้ยไอ้บ้านี่ใส่แว่นไม่อยู่ได้ไอ้บ้าเอ้ยไอ้โง่ไอ้กระบือ
เฮ้ยโดนเตะ ไททันสายแว่นมีด้วยเหรอ
ผมไม่เป็นฟุตบอลนะเว้ยผมไม่เป็นนักฟุตบอลหรือเป็นชื่ออะไรนะ ไอ้โง่โอ้เจ๊ผมกระเด็นออกจากโกเลยนะ โอ้
เดี๋ยวผมเคลียร์หกสิบเมตรเอง
ไม่เห็นผมเป็นไอ้นี่ไม่ เห็นผมเป็นฟุตบอลเหรอฮะโง่
รอฟันหมดก่อน ฮ่าฮ่าฮ่าจากการแกแน่
ไอ้ใส่แว่น เตี้ยโง่ควาย
อุ้ยยา อุ้ยตกเหว
เชียแล้ว มันมาแล้วครับผมผมจะเข้าบ้านแม่งเลยก็ไม่ได้
เอา อะไรวะ เฮ้ยไททันเข้าบ้านแล้ว
บ้านวันนี้ ไอ้นั่นนี่มานี่ ยิงเลยผมยิงไป
ตาต่อไปเล่นแบบ จี ที เอ เปล่า
เอือ
คุณอยู่ไหนอะยังไม่เห็นเลย
ผมกำลังขึ้นไปข้างบนเนี่ย
ข้างบนไหนอะ
ข้างบนไอ้ตรงกำแพงอะ
ใกล้หกสิบเมตรเหรอ
เตี้ยก็เตี้ย
เจอแต่ไอหัวล้านอะ
อุ้ยควันบ้าอะไรวะเชี่ย
คุณอยู่ไหนวะ เดี๋ยวผมจะส่งสัญญาณโดยการเขียนไปนะ แล้วลองดูว่ามีใครเขียนอะไรเปล่า
ฟัง เห็นคุณแล้วคุณอยู่ไหนล่ะ
อะ
คุณอยู่ไหนล่ะ
ผมเหรอ เดี๋ยวใครวะ ผมอยู่ที่สปาวแล้วตอนนี้ อยู่ตรงระฆังอ่ะเอ้ยอยู่ตรงหอคอยสูงๆอ่ะ
อ๋อผมกำลังเดินไปอยู่พอดีเลย
อยู่ไหนวะ
แต่ตอนนี้ผมไม่กล้าไว้ มีไททันบ้าอะไรนั่นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้เจอคุณแล้วไม่ใช่ตรงโน้นผมกำลังไปหาคุณอ่ะ
ผมปีนขึ้นไปรังคังโอเคนะ
ผมก็เจอคุณละ
ป๊อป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 
อันนี้ เอ้ยตีลังกาเป็นท่ารีไว้
เชีย
เฮ้ยคุณภู แซด เอ็กซ์ อยู่ไหนอะ
นี่คุณผมอยู่นี่
อยู่ในบ้านเหรอ เอ้ยตามผมมาเราจะไปฆ่าไททันกัน
เย้ มาแล้ว
มาไปฆ่าไททันกันปะ
ผมฟันอยู่ปะเนี่ย
ฟันอยู่อะ มาไปหาไททันกัน
อืมมือผมเอง
อย่ากดเป็นแบบไอ้นี่ดิแบบซูมอะถ้าเป็นแบบซูมมันจะไม่เห็นโอ้พระเจ้าติดบั๊กอีกแล้ว
ขอบคุณนะ
อย่าขึ้นไปบนหลังระฆังไม่งั้นมันจะติด มาไปหาไททันกัน
ผมฆ่ากี่ตัวกี่ตัวมันก็ยังไม่ตาย เป็นครั้งแรกที่ผมปีนไปถึงบ้านบน
เอ้ยเราเจอไททันแล้ว เราคือนักล่า
ฮะ ฮะ
ตามผมมา เอ้ย อันนี้ทหารฝึกหัด ตามผมมาดิภูเซตเอ็ก ไททันพังบ้านอยู่
เอาอยู่ไหน
ข้างหลังคุณอะ ตามมาครับ
ผมจะบินขึ้นไปข้างบนนี่ ผมจะไปฆ่าไททันหกสิบเมตรตัวเดียว
เร็วๆ เดี๋ยวไททันมันหนี
โอ้โอ้โอ้ ไม่มีภาษาบ้าเลยวะ
เอ้ย ตกใจหมดไททัน ไม่เป็นไรเรามีเพื่อนช่วย
เชี่ยเลย เอ้ยยะ
ตัวนี้ที่แอนนี่สู้กันนะครับ อืม
อ้าเหอะ
เอ้ย เขาสู้กับไททันผมเหลืองอยู่นะ อ๋อผมส้มแล้ว เอ้ย ผมสู้กับไททันห้าเมตรอยู่ อุ้ย ไททันห้าเมตรเตะทีเดียว
ผมขึ้นบนหลังไอ้ตรงกำแพงได้แล้ว กว่าจะขึ้นได้ก็เหนื่อย
เย้ฆ่าไททันได้แล้วหนึ่งตัว
ผมไม่แทบไม่ได้ฆ่าเลยเอ้ย
เอ้ย วิปริต วิปริต วิปริตมา วิปริตแปดเมตรด้วย เหรอแปดเมตรเหรอ
ผมอยากฆ่าหกเมตรนะ
เย้ไททันตายแล้ว หัวหลุด ไททันหัวหลุดไม่ตาย อ่ะ ผมตาย
ฆ่าอะไรไม่ฆ่าไม่มาฆ่าผมเฉย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปช่วย <coughs>
ไม่เชื่อ
คุณอยู่บนกำแพงใช่ปะ
เออตอนนี้ลงมาแล้ว เนื่องจากเชื่อมากๆไม่มีอะไร
เฮ้ยไททันเข้ามา
ขึ้นบันไดแล้ว ไปเลย
มีไททันคานด้วย
มันเป็นเด็กเหรอ มันเพิ่งเกิดเหรอ
มันเป็นวิปริต ตายแล้วหนึ่งตัว โอเค
ตอนแรกผมก็นึกว่ามันเป็นเด็กแบบบอก
ตอนนี้ผมฆ่าไททันได้หกตัวแล้ว
ห้าดิโบ กับโดเรมอนไม่ใช่ โอ้ย โอ้ยโยยโยยโยย
โอ้อืม
แต่ว่าไททันหกสิบเมตรอยู่บนหลังคาอยู่ใช่ปะไอ้ตรงกำแพงอยู่ใช่ปะ
ฮะ
หกสิบเมตรอยู่ใกล้ๆกำแพงอยู่ใช่ปะ
หกสิบเมตรอยู่ใกล้ๆกำแพง มันก็อยู่บนกำแพงอยู่แล้วอะ
ตอนนี้มันปีนไม่ได้แล้ว วับ โอ้ยขึ้นเมื่อไหร่จะขึ้นได้วะ
อ้าว
จะปีนโดนโดนขึ้นได้
อะไรวะ โดนควันไกลๆก็โดนละ เพลงยังไม่ทันร้องเลย
ถ้าได้ยินเสียงไอ้ปืดปืดปืดเป็นการ์ตูนนะครับ
ทำไมเพลง เอ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
ผมขอออกนะ
ทำไม skin ผมเป็นอย่างนี้วะ
ไม่มีสกรีนใช่ปะ
เออ มี skin แล้ว ออกทำไมอะ
แค่ไม่ได้ฆ่าใครเลย
ออกยัง
ยัง
อย่าเพิ่งออกดิ มาเล่นกันก่อน เดี๋ยวเพิ่มสีสันให้ก่อน
บู
เฮ้ย มีไททันอ้วนด้วย ทำลายบั๊กหมดเลย
เฮ้ยเห็นไททันหกสิบเมตรแล้วแต่ผมจะไปฆ่าไททันนั้น
ผมฆ่าไททันผมเขียวอยู่อ่ะ เห็นปะ
อ๋อเห็นแล้ว
ผมเขียว
เออ
ผมเป็นสาหร่ายอ่ะ
เออไอผมจุกจุกสิ
เออเออเออนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะไปช่วย มันตายแล้ว มันตายแล้ว เราไปฆ่ามันซ้ำ ผมอยู่ข้างหลังคุณอ่ะ หันหลังมาดิ
เออเห็นแล้ว
เอ้ย ข้างหลังมีไททันมา
ไททันเชียน
เดี๋ยวผมฆ่าไททันผมแดง คุณไปฆ่าไททันอีกตัวหนึ่ง
ผมวิ่งหนีมันวิ่งออกกำลังกาย
เราต้องฆ่าไททัน เราคือหน่วยทำลายไททัน
ผมเป็นทหารฝึกหัดไม่ใช่เหรอ
แต่เดี๋ยวเราจะไม่ฝึกหัดละ นี่ ทำไมวะ ทำไมขยับมอง
ท่านเชื่อแล้วว่าวิ่งออกกำลังกายเนี่ย
ปัญหาเหยื่ออยู่ เราจะต้องจัดการไททัน ถึงแม้เราจะไม่ใช่หน่วยไททัน
ไอ้บ้ามึงตายเชี่ย
อ้าว มันตบผมอ่ะ
ช่างแม่ง
มันตบตูดผมด้วย
อยากอยากหาเรื่องกับผมดีนะไอ้บ้าเองตายอุ๊ผมไม่ตายแล้วอ่ะโอ้โห
นี่ผมล้มไททันให้แล้ว
เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
เดี๋ยวดูนะภูภู
เฮ้ยผมจะฆ่ามันอะ
มันตายแล้ว มันโดนคนอื่นฆ่า
ไอ้เหี้ยใครใช้ท่า
ไปฆ่าไททันหัวไก่กันเถอะ
หัวไก่บ้าอะไรล่ะ
เฮ้ยมันเตะผมอ่ะ มันไงอะตายหาเลย
มันก็เตะผมผมจะตายแล้วน่ะ เชี่ยตายแน่เองฟัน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  ว้ายบ้าหน้าตาไม่วิปริตเฉยๆเลย
ผมฆ่าไททันผมน้ำตาลอยู่อะ ไททันกี่เมตรวะอ้าวตายเลย ประมาณดูแล้วประมาณห้าเมตรอะแปดเมตร
ฆ่าไททันได้ตัวหนึ่ง ผมฆ่าไททันได้ตัวหนึ่ง
เออเห็นละเห็นละ
ฆ่าไททันได้ตัวหนึ่งอ่ะถือว่าผม
ดูผมฆ่ากี่ตัวผมฆ่าสิบตัว
ที่ผมเหนื่อยผมถอยหลังมา ไอ้เชี่ยมาทำไม
มีไททันชาวล็อกด้วย
แม่ใส่แว่นใช่ปะ
เฮ้อ ใส่ผมแดงอะ
ไอ้ไททันแกฆ่าฉันไม่ได้หรอกฉันขึ้นบนสวรรค์ไปแล้วล่ะ
ผมแลบแลบ เอ้ยเดี๋ยวผมไปเคลียร์หกสิบเมตรเองเอ้ยหกสิบเมตรหาย งอกแล้วเหรอ
เห็นมีไททันให้ผมจัดการเลย เอ้ยไททันแกหาเรื่องฉันฟันเฉยเลย ใช้ท่าส้นตีนนี่นะ ส้นตีนกูบอก กวนตีนนักเหรอ ที่บ้านพ่อเองเป็นคนกวนตีนเหรอฮะ ถึงได้กวนทำตีนเหรอผม เด็กชาย มาเน่าอาหง
เย่ฆ่าไททันได้ไททันก็ตายผมก็ตาย
ผมฆ่าไททันได้สองตัวแล้ว
เอ้ยตามผมมา อ๋อผมเห็นละ ดูผมผมฆ่าสิบเอ็ดตัวแล้วตามผมมา
ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยผมไปฆ่ากับไอตัว ไอตัวน้ำตาลบ้าเลยนั่นอะกวนส้นตีน
งั้นเรา งั้นเดี๋ยวผมตามคุณไปแล้วกันคุณนะนำ
มันกวนส้นตีนผมโคตรโคตร อ่ะผมเดินแม่งไม่ได้วะ
เอ้ยตรงนู้นมีไททัน
อ๋อผมกด
อ่ะผมตาย
ตัวภาษาเทียเลย ตัวเป็นเชี่ยเลยวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอไปดูแบตก่อน ชาร์จแบตได้เลยครับผม
อ่ะผมขยับเมาส์ไม่ได้เลย เมาส์มันไอ้นี่สายพัน มา เดี๋ยวคุณตามผมมาแล้วกัน
เฮ้ยจัดการตัวไหนก่อนอะเล็งหาก่อน
จากการไอตัวผม ห้าเมตรอะสิบห้าเมตรอะ